โอ้โหคุณผู้ชม เต็มคาราเบลไปดิ มาไหลต่อครับ โอเคอยู่ J ได้อยู่10ได้อยู่ โอ้โห มันให้อยู่แล้วคูณ10อุ้ยเดี๋ยวคูณ10เรียบร้อยคุณผู้ชม
อะไรก็ได้ อะไรอะฟรีในฟรี J2 ก็ได้ เจสันอะ โอ้ เฮ้ย ได้อยู่ ก็กราบสวัสดีนะครับ ทุกคน มิตรรักคนรัก slot ทุกท่านนะวันนี้ก็มาพบปะพบเจอกันอีกเช่นเคยนะครับ กับเรา Big Win Slot นะครับ วันนี้เราก็จะมาเล่นแบบว่าทุนหนักทุนหนากันเลยนะ เอาทุนมาที่ประมาณ 100K เลยนะ กับเกมไอ้ Wild Bounty Showdown หรือว่าที่เรา เหล่า slot เรียกกันว่ากำนันสาวนั่นเองนะครับ วันนี้กะแบบมาซื้อฟรีอย่างเดียวเลยนะ ซื้อฟรีแบบ แต่ถ้าจะปั่นนอกก็น่าจะ bet หนักอะ่ะ เดี๋ยวเรา ไม่พูดพร่ำทำเพลงดีกว่า เราใส่ก่อนเลย เปิดแรก ซื้อฟรีไปเลย ทุนล้อหนานะฮะ มาต้อง 100K ใส่ไปก่อนเลย 7,500 เปิดแรกไป ไม่พูดเยอะครับ กับ สำหรับพวกเรา Big Win Slot นี่ไม่มีแบบ คำว่าอ่อนข้อนะ ดูที่เปิดแรกนะฮะ กับเกมกำนันสาวสุดที่รักของเรานี่ ก็คือผม เคยเห็นในกลุ่มเว้ย คนแม่งปั่น bet เนี่ย bet บาทอ่ะ แม่งแตก 4,000 กว่าเท่า ผมก็เลยแบบ อยากเอ้ย เฮ้ย โอ้โห โมเดลโม มาเปิดแรกก็ 2,000 ละ ผมว่าเอา มาว่ะ มาว่ะ ว่าเชิงดีนะ ผมเห็นในกลุ่มอ่ะ คือแตกโหดมากเกมเนี้ย แม่ง bet บาท จ่ายมา 4,000 อ่ะ 4,000 กว่าเท่าอ่ะ คือ PG อ่ะ ผมไม่เคยเห็นเกมไหนที่แบบ มา แบบว่าแตกเยอะขนาดนี้เลยนะ แล้วเดี๋ยวแต่เปิดแรกนี่ส่งมานะ แววมาแล้ว แววจริงอ่ะ สันดานไพ่ เอาใหม่ เปิดแรก 7,500 ได้คืนมา 5,000 ได้กำไรไป 2,500 ทางเว็บนะ ไม่ใช่ทางเรา มีเล่นมุกซะด้วย ไหนลอง มัน เอ้ย เอ้า มันปรับซื้อ bet 200 ได้แล้วเหรอ แต่ก่อนผมเคยซื้อแค่แบบ เฮ้ย bet 400 ก็ซื้อได้เหรอ ใส่เลยป่ะทุกคน ทุนเราหนาแล้วเนาะอุ้ย เปิดละ 30,000 เลยเหรอ เปิดละ 30,000 เท่ากับว่าเราจะได้3เปิด ตอนนี้ขาดทุนไปแล้ว 2,500 ไม่เป็นไรเรากะมาใส่หนักไปแล้ว จัด เบ็ด400สักดอกไป แต่ ก่อนซื้อผมว่าต้องมีสวดคาถาวะ คาถามหาลาภ ตามได้ตาม สัมมาคาโลสัมโมคาลาสัมมาลาโหสัมโมลาหาไป รอเลย คือผมคาถาเนี้ยแบบ ไม่มีไอ้เนี่ยไม่มีกำไรเลยพูดเล่น เปิดเนี่ยพลิกชีวิตผมมาเยอะละ ทุน 100K ผมกะออกสัก 200K 200K ก็โอเคแล้วนะ แบบมาละเฮ้ยเดี๋ยวนะโมเดลโมเฮ้ย เพื่อนเอาดีๆคือ2เปิด3เปิดแรกก็ว่าวไปแล้วอะ ตอนนี้มาแล้ว 1,600 ซื้อไป 30,000 ตอนนี้มาแล้ว 7,000 ผมว่าหนักว่ะ เฮ้ย เกินไปนะ ไหนไอ้ 4,000 เท่าที่เขาแตกกันอะ มันเป็นอย่างไร อยากจะเจออยากจะรู้อยากเห็นเฮ้ย เปิดนี้มาเอาขนาดนี้เลยอะ ตังค์นะเว้ยไม่ใช่เศษกระดาษ เปิดละ 30,000 ได้มา 7,200 อุ้ยช็อก ผมว่าต้องเบ็ดรีดวงก่อนนะสัก10 ทีดิ เบ็ด500รีดวงสัก10 ทีดิ เฮ้ยเอาแล้วไง เข้ามาเท่าไหร่วะเนี่ย7 7 5 3เนี่ยมัวแต่คำนวณเป็นไงล่ะไม่เข้าเลย รีดวง รีดวงรีดวง รีดวงเฮ้ยแล้วในกลุ่มมึงแตกกันได้ยังไงวะ โหอย่างเกลือ ผมว่าไม่ใช่ละ กลุ่มแม่งหลอกผมแล้วเนี่ยกลุ่มแม่งหลอกผมละ คนอุตส่าห์มาตาม ผมว่าเอาไงดีวะ ตอนนี้เราโดนไปแล้ว 40K นะทุกคน ค่อนข้างตึงนะ 40K เนี่ย เรา เบ็ด10อีกสัก10ทีไปแล้วก็ ใส่ ซื้อฟรีเบ็ด400สัก2เปิดจบเลย ก็คือ การพนันนะแม่งมีได้มีเสียทุกคน เนี่ยนี่ไงนี่ไงมีได้มีเสียก็ไหลไปดิไหลอุ๊ยดอกนี้ โอ้ นี่ไง นี่ไง ก็คือถ้าใจคุณได้อ่ะ เห็นนะ ดูตังไหลไหม ดูตังไหลไหม โหตอนแรกใจผมแม่งแบบ กะแบบ โดนแน่อะไรเงี้ย เปิดนี้ครับ ไหลนอกไป 130K ยัดเค 30K ยัดเคทุกคน เฮ้ย นี่ไง ผมว่าสไตล์เกมเนี้ยมันชอบแบบเซอร์ไพรส์เราเว้ย เอาไงดีวะ เป้าเราตั้งไว้ที่ เฮ้ย นี่ไง นี่ไง เฮ้ย กูจะไปซื้อทำไมวะ ไหลนอกโหดขนาดนี้ทุกคน 10 ที 10 ที 100K อ่ะ เคยเจอหรือเปล่าครับ พอ ไปต่อหรือพอแค่นี้ทุกคน เชื่อผมว่า มันมาว่ะ ผมใส่เบ็ดพันเลยได้ไหม ผมขอลอง เบ็ดพันสัก อีก10 ทีดูเชิงได้ไหม ผมว่ามันมาแล้วนะ ปัดเศษไปอะ ใส่ปัดเศษดีกว่า เราตั้งไว้ 200K ตั้งไว้เท่าไหร่ก็ต้องพอนะครับ แต่สำหรับผมอะ Big Win Slot อะ คำว่าพอ มันไม่มี มีแต่ มีแต่ไม่พอ เล่นอะไรก็ไม่รู้ เลื่อยเปื่อยมาในช่องนี้ ผมว่ามันไม่สุดว่ะ ผมขออีก30 ทีไป ใส่เบ็ดพันไปเลย ผมว่าเมื่อกี้มันไหลนอกดีแปลกๆแล้ว เฮ้ย เออ ไหลไปดิ เคหนึ่ง เออ เคหนึ่ง โอ้ เอาหน่อยเพื่อน ขอ 300K สัญญา อ้าว นี่ไง สัญญาเหรอ สัญญาเหรอ free spin ที่ bet 1,000 ถ้าซื้ออยู่ที่ประมาณ 75,000 นะฮะ เปิดเนี่ย ขอขึ้น 250K อะ ได้ปะ ขอทีนึง 250K พอเลย หนีเลย เราจะไม่ได้พบเจอกันอีก ถ้าเราได้เจอกันอีกสักครั้งอยากถามเฮ้ยช็อตนี้เอ เอเต็มแผงเต็มกระดานเลยไม่ลง ปุ๊บอะไรต่อโอ้โห เฮ้ยขอร้องละ เบ็ดพันเลยนะ โอ้โห เอาหน่อยท้ายพายุเพื่อน เบ็ดพัน เบ็ดพัน คิวหนึ่งโอ้ เนี่ย มันน่าโมโหเนี่ยพอเราแบบใส่หนักแล้วแบบ มันเป็นอย่างเงี้ย คือ ไม่รู้ใครเป็นไหมแต่ผมเป็นนะแบบหัวเสีย คือมัน ไหลต่อเราไม่โม้ดีกว่า แต่ผมว่ามาว่ะ มันต้องมาคือเนี่ยก็ช็อตเนี้ยไงนี่ไงเอาไปอีกดินี่ไงไหลเชี่ยวไปดินี่ไง J2 หน้าไหลเร็วเฮ้ยจะถึงยอดแล้วอะ แต่อีก9หมุน ใส่ไปเลยไหนๆก็ไหนๆแล้ว ระดับ บิ๊กวิน slot ละไม่ทำให้ผิดหวังมาสุดใส่สุดไปสุด โอ้อะไรวะ มันไม่ได้อะทุกคน มันไม่ถึงยอดอะ ก็คือแบบกำไรแล้วนะ อยากจะลองแบบใส่สุดสักดอกหนึ่งอะ เรา max bet เลยไหม แต่ผมว่าขอซื้อ ฟรีแบบ ซื้อฟรี ดูใจก่อน ซื้อฟรี bet 400ดูเชิงก่อนทีนึง ถ้าฟรีมาดี หรือฟรีนี้ถึง 300K พอเลยเนี่ยขยับไปเรื่อยๆตอนแรกก็200 300สักพักเดี๋ยวได้หมด ห้าวจังตังไม่ถอนอะ ไปเฮ้ย เฮ้ยเอาดีๆดีๆนี่ไง ฟรีในฟรีไหม ฟรีในฟรีไหม ฮึบฮึบฮึบโอ้ ไป เฮ้ยเพื่อนสี่หมุน อุ้ยเต็มกระดานหมวก ไปดิปืนแถวหนึ่ง นั่งเฉียดไป3 มิล เราซื้อไปเท่าไหร่วะ ซื้อไป 30,000 โอเคเปิดนี้กำไร เนี่ยแล้วมันก็จะมายื้อให้เราอยู่เห็นปะ แล้วเราก็ต้องไปให้ถึงเป้าอ่ะเราตั้งเป้าไว้เท่าไหร่ เอาเท่านั้น ฟรีในฟรีจบเลย โอ้โห ไปค้างอะไรตรงนี้วะไม่ลงสักทีโอ้โห มันขาดอีก 50K ว่ะ เอาไงดี มาแล้วต้องมาให้สุดปะ มาแล้วต้องมาให้สุด ไปเลย 30 ที ดูกันยาวไป ไม่ 30K ไม่เลิกอะ แค่นั้นแหละ ไม่หมดไม่เลิกอะ เฮ้ย เฮ้ย ดีๆ ช็อตนี้โหอย่างแน่น ไปอีก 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 ถ้ามันมาอย่างนี้ในฟรีนะ บ้านแตก บอกเลย ผมว่าบ้านแตก เริ่มเงียบละ เริ่มเงียบละ ไหลไม่สุดเลยวะ ไอ้คนนั้นมันแตกได้ไง 4,000 กว่าเท่าอะ เบ็ดบาทอะทุกคน ว่าเราต้องเบ็ดน้อยๆวะ ไม่น่าเกี่ยวนะ ดวงโคตรดีเลย ผมไม่เห็นมา มาไหม มาไหม ไหลไปก่อน J2 ไป สวยๆไป เอ้า มาเปิดสุดท้าย 60K ขอร้องเลย ขอ 60K จบกันเลยเพื่อน นานแล้วเนี่ย ปกติแบบมาถึงใส่แป๊บเดียวจบ แต่นี่นานละ เริ่มเหนื่อยละ แบบเฮ้ย เฮ้ย ไหลให้เหมือนข้างนอกไอ้ดิ ไปต่อ โอ้ สภาพ ไป ไหลไป หมวกมืออะไรก็ได้ อะไรอะฟรีในฟรี J2 ก็ได้ เจสันอะ โอ้ เฮ้ย ได้อยู่ ฟรีเกมอะเนาะ ฟรีเกมยังจะซีเรียสอีก แหม เข้าฟรีก็ดีแค่ไหนแล้ว แล้วมาแบบเปิดสุดท้ายด้วยนะ ไปดิ อุ๊ย คุณผู้ชาย โอ้โห ไม่ละ เอ้ย อ้าว ลืมดูครับ ถึงยอดแล้ว 300,000K นะ ทุนมาที่ 100K จบที่ 300K เดี๋ยว ปั่นปัดเศษหน่อย เพื่อแบบมีคนคาใจ ปัดเศษให้แบบเลขกลมๆอ่ะ ปั่นปัดเศษ นี่ไง อีก10 บาท นี่ไง ก็ทุนมาที่ 100K นะเราความจริงแล้วตั้งไว้แค่ 200K แต่แบบ มันเข้าฟรีแล้วแบบน่าหงุดหงิดอ่ะผมเลยแบบ ใจเด็ดเดี่ยวอ่ะแต่แบบ ใจเด็ดเดี่ยวอย่างงี้ก็ไม่ดีนะ โดนมาเยอะนะไอ้พวกใจเด็ดเดี่ยวเงี้ยผมเนี่ยโดนมาเยอะละ วันนี้ก็จบไปที่กำไรที่ 200K นะครับ กับ ทางเรา ยอดรัก นักปั่น Big Win Slot ก็ขอจบ การนำเสนอในเพียงเท่านี้นะครับ See you again yesterday เจอกัน